คิมหันต์ฉันตามหาเธอไปตามหาคิมหันกันค่ะ
สรุปคิมหันผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
แล้วทำไมคิมหัน
อ่านเรื่องย่อยฟังชื่อเรื่อง Dream คิมหันต์ฉันฝันถึงเธอเป็นเรื่องของดาหวัน เป็นความฝันที่ฝันถึงหาคนที่ชื่อคิมหันนี่แหละ
วันนี้คือโจทย์คือไปตามหาคิมหัน
กับดาหวัน
กับดาหวันอ๋อโอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว
ไม่เราตามหาคิมหันดิเพราะคิมหันฉันฝันถึงเธอเมื่อคืนฝันถึงคิมหันมาไง
แต่ดาหวันน่ะมีแล้ว
ดาหวันก็น่าจะมีมั้งฉันเป็นดาหวันไหมล่ะแล้วไปหาตามหาคิมหันนี่หรอ
มีแล้วมีแล้ว เออเออ ดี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 
เดี๋ยว ฉันตามหาคิมหันอยู่วันนี้
3, 2, 1.
มาตามหาดาหวันกับคิมหัน คู่นี้เขาอยู่ในเรื่องของ Dream คิมหันฉันฝันถึงเธอนี่นะครบละวันนี้มันเป็นงาน casting ค่ะที่มาบุญครองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีใครมา cast บ้างใครจะเข้าตามกรรมการเพราะตอนนี้เหมือนน่าจะ cast ไปแล้วรอบนึงเข้ารอบที่สองแล้ว เดี๋ยวรอดูว่ารอบที่สองใครจะเข้าบ้างไปค่ะสวัสดีค่ะทั้งสองคนเลยขอคุยได้ไหมคะ ได้
สวัสดีค่ะเมย์ค่ะ
ค่ะปุ้ยค่ะ
ได้ cast ยัง
ได้แคสแล้วค่ะ
cast เป็นบทอะไรคะ
กรรมการให้หนูลองเล่นแบบลองยื้อคนที่เรารักกำลังจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยใช
อ๋อ แล้วอ่านนิยายมาก่อนเปล่า
่ อ่านมานิดนึงเออ
อ่านมานิดนึงแล้วรู้ไหมพอรู้ไหมว่าไอ้บทยื้อเนี่ยเป็นบทใคร
พอรู้บทยื้อคือบทของดาวัน
เออแล้วเป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นเพราะว่าหนูอะไม่เคย cast แบบซีรีส์มาก่อนนี่ก็คือเรื่องแรก
ผลงานอะไรบ้างไหมคะ
มี MV ค่ะเคยเล่น MV เพลงหมดเปลือกของวงพริกไทยค่ะ
หนูยังไม่ได้ cast บทไหนเลยตอนในรอบแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแสดงความสามารถพิเศษ
ขยับมา สามารถพิเศษอะไรเอ่ย
ร้องเพลงไปค่ะ
ไหนลองร้องให้ฟัง
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง
โอเคชอบแบบนี้เดี๋ยวเพลินลิขสิทธิ์ นี่ไฟเลยได้ปะหรือว่าได้
ได้ค่ะชื่อแองจี้นะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะฐานะคะ ช่องทางการติดตามคือ IG นะคะคอมินิสถาค่ะ ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะ
ชื่อ27นะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อว่านนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดีมนะคะ
ค่ะชื่อฟินนะคะช่วงนี้ไม่เครียดนะคะวันนี้ใคร cast แล้วบ้าง มีใคร cast แล้วบ้าง cast ทุกคนแล้วค่ะเข้า
แคทเรียบร้อย แค่หมดแล้ว
แคนรอบแรก
รอบที่สอง ใครรู้ว่าตัวเอง cast บทคิมหันบ้าง คิมหัน
หนู
เอ้ยทำไมถึงรู้เขายังไม่เปิดบทเลย
character ไง
บอกว่า อยากเล่นเป็นอะไรหนูก็เลยบอกว่าดาหวาน แล้วหนูก็เลยเล่นเขาก็บอกว่าหนูน่าจะเหมาะกับคิมหันมากกว่า เขาบอกเราดูตอนบ่าย
แล้วมีใครเป็นดาหวัน มั่นใจมากเลยว่าเราดาหวันแน่ๆ
ดาหวันค่ะ ดาหวันต้องเข้า
ทำไม
เพราะว่าคิมหันฉันฝันถึงเธอไง
ดาหวันต้องเข้าแล้ว
ใช่คิมหันฉันฝันถึงเธอ
เธอมีคิมหันในฝันไหม
มีสิคะ เราฝันถึง
กดในใจมา cast ไหมคะ
พี่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนพี่เขาก็ improvise เป็นแบบเป็นตัวของตัวเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูรู้สึกว่าไม่ว่าจะบทอะไรก็ทำได้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดยส่วนตัวหนูคิดว่า character ตัวเองอะเหมาะกับดาหวัน เพราะว่าดาหวันก็จะเป็นเหมือนแบบ เท่ๆ หรือว่าแบบตลกอะไรอย่างงี้ ซึ่งเราก็ตลกอยู่แล้วเราคิดว่าน่าจะได้
ตอนแรกอะคิดว่าดาหวัน แต่ว่าไปไปมันถ้าหลาย ๆ คนพูดว่าแบบเป็นคิมหันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดี๋ยวก็ไปรอดูว่าเขาแบบเป็นอะไร
เล่นได้ทุก character ค่ะ เพราะว่าเราจะเป็นนักแสดงค่ะ
เออ
เพื่อนเขาให้ได้นะ
ว้ายไม่เอาตัวหลักค่ะ
เล่นได้ทุกอย่างที่ผู้ใหญ่ให้มาค่ะ
เหมือนกันค่ะก็เล่นได้ทุกคนไปขายตัวเองหน่อย ได้สิได้สิเรา
ได้
ตอนเข้าไปพี่เขาบอกว่าแบบมีอะไรจะโชว์พี่ไหมแล้วไม่มีค่ะช่วงนี้หนูอ่านหนังสืออย่างเดียวหนูยังไม่ได้แบบว่าไป
โชว์อ่านหนังสือเลย
ได้เหรอคะ
ได้สิเราอ่านเล่มไหนมาแล้วก็ท่องจากนั้นไปแล้วก็ไปบอกเขาว่าเราอ่าน
อ๋อ
ความจำไง
แต่ว่ารู้สึกว่าอยากแบบว่าอยากให้พี่เขาให้โอกาส
สวยได้ไหมคะ
ซ้ำคนอื่นเขา
เดินแบบค่ะ ความสามารถคือเดินแบบ
มองด้านหน้าเชิญเดิน
อุ้ยอะไรเหรออุ้ยมันต้องแล้วแหละ
เอาเลยเหรอ
เอาเลย ขอโทษนะคะจริง
เดี๋ยวพี่ไปใส่ซาวให้นะหนูมีซาวในใจไป
ๆสาวคือสาวบางโพอะ สาวบางโพ
ฝากเป็นภาษาเกาหลีก็ได้ค่ะ 안녕하세요 여러분 저는 성재리예요. 오늘 심장 너무 떨려요. 제발 많이 사랑해 주세요.
โอเค
감사해요.
แต่ญี่ปุ่นได้ใช่ไหม
โอไฮโอโกไซมัสวันเด
แล้วมันบทบาทได้ทุกอย่างอ่ะเราออกมา
จีนจีนไหมจีนหมอเจียวว่านหมอชื่อ 我是ซีซุยคำค่ะ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิม
ความสามารถพิเศษนะคะ เล่นปิงปองเคยเป็นนักกีฬา
ลองเล่นดูไหม
คะ
เฮ้ยจินตนาการ
สวัสดีค่ะ เบลนะคะ
สวัสดีค่ะโมจินะคะ ก็มีช่อง YouTube เป็นโมจิสไตล์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เจนี่นะคะ สวัสดีค่ะเฟยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อคิรีนะคะ
สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ
ความสามารถพิเศษของแต่ละคนมีอะไรบ้าง
มันเกี่ยว กันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา
การ์ตูนได้ไหมคะ
ได้สิ
มาสิเพื่อนตัวน้อยดูมือร้องเพลงสุขสันต์เวลาทำงานด้วยกันเปล่งด้วยความมั่นใจให้มันก้องดัง มาพร้อมพรั่งเพื่อรวมพลังที่ไม่มีหดหาย
หนูก็ร้องเพลงเหมือนกัน
ใครร้องเพลงยกมือขึ้น เดี๋ยวให้ประสานเสียงเลย
เปลี่ยนใจไปรักใครได้ฉันรักไปแล้ว
เขาให้แสดงอะ แสดงบทหนึ่งหนูก็เลยเลือกดราม่าไป ก็จะเป็นบทหนูเป็นลูกเป็นแม่
พี่เป็นแม่ก็ได้
แม่วันนี้มีอะไรกินบ้าง
ไม่มีอ่ะ
เอ้าหนูจะไปโรงเรียนอยู่แล้วเนี่ย
ไปหากินหน้าโรงเรียน
แล้วทำไมแม่ตาแดงๆอ่ะ เป็นไรเปล่า กระดาษ กระดาษในมือแม่คืออะไร อันนั้นคือสาเหตุที่ทำให้แม่ร้องไห้ค่ะ
ผัวแม่มีคนใหม่ ผัวแม่มีผู้ชายคนใหม่เหรอ
แล้วหนูไปแย่งกระดาษมาอะไรเนี่ย
ร้องเพลงแล้วกันค่ะ
คนบ้าอะไรอยากไกลยิ่งไกล กันอย่างนี้ เธอเข้ามาทุกที
ของนุ่นเป็นฉีกจากเพื่อนเลยค่ะนุ่นเป็นวอลเลย์บอลได้ไหมคะบอล
หนึ่งสองสามไปค่ะ ไปค่ะ มีอะไรอยากจะฝากไหมคะ
ขอฝากผลงานClassroom ด้วยนะคะ ทางน่าจะสาย True ID ค่ะ รอออนนะคะ
ได้เลย
สวัสดีค่ะ ชื่อรุ่งค่ะ
ชื่อข้าวฟ่างค่ะ
ชื่อการนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมินนี่นะคะ
สวัสดีค่ะ ฟรังนะคะ
สวัสดีค่ะมินนะคะ
เข้าคลาสไปแล้วรอบนึงเขาให้ทำอะไรบ้าง
ก็จะต่างกันเพราะว่าแต่ละคนได้ห้องที่ก็ต่างกันออกไป โชว์แบบแสดงให้ดูหน่อยได้ไหม อะไรก็ได้ improvise อะไรเงี้ยแบบ ไป confess กับเพื่อนที่แบบเราชอบมานานแล้วไหมแบบถ้าแบบไม่ confess ตอนเนี้ยก็สายไปแล้วนะ
ต้องตกคนดูแล้วเนี่ย
ก็แบบเขาชอบเธอนะ ชอบเธอจริงๆ ชอบมานานแล้วด้วย
ได้ทำอะไรมาโชว์เขา
แต่ความสวยค่ะ หยุดดี
ความสวยค่ะ แล้วก็ ร้องเพลงได้อยู่ค่ะ แต่ว่า
ได้อยู่ได้อยู่
คิมหันฉันจะฝันคือทำไมต้องเป็นเรื่องนี้คะ
มันมีความผสมแฟนตาซีหน่อยๆ โดยที่ตัวละครหลักเขาฝันถึงกันตั้งแต่เด็ก ต่างคนต่างไม่รู้ว่าฝันถึงกัน วันหนึ่งอ่ะพอโตขึ้นมาแล้วว่าปรากฏว่าคนคนนั้นน่ะย้ายไปอยู่ข้างบ้านแล้วก็เอ้า คนในฝันที่เราฝันถึงตั้งแต่เด็กนี่นา คือเรามีความรู้สึกว่าผลิตซีรีส์ Girl Love ออกไปสู่ตลาดได้ ทีนี้เราก็อยากจะเฮ้ย ผลักดันนะฮะให้ Girl Love อะฮะมันค่อนข้างที่ตลาดกว้างเหมือนซีรีส์วาย
วันนี้มีเข้าตาบ้างไหมคะ
โอ้ยมีน้องหลายคนเลย มีน้องหลายๆคนเลยที่แบบเอ๊ะน่าจะเป็นคิมหันได้
สวัสดีค่ะ เฟย์นะคะ หรือว่ากัญญาพัฒน์นาคร
ชื่อแอมมี่นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวันปวรัตน์หงส์เลิศสกุลนะคะ
สวัสดีค่ะดีดี
ใครเป็นงานครั้งแรกบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เรารู้สึกทุกอย่างมันแบบเร็วมากแล้วก็ใหม่
ทุกอย่างเลย
เราเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็มีการไปซื้อนิยายมาอ่านนะคะว่าพล็อตเรื่องมันเป็นยังไงต้องเป็นยังไงเป็นแนวไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันเป็นแนวไหนไหน spoil สักนิดนึง
spoil อยาก
เออเนี่ยเขาแบบอาจจะแบบอยากรู้
คิมหันกับดาหวันก็จะเป็นเพื่อนเพื่อนข้างบ้านกันนะคะที่เหมือนกับว่าเจอกันในความฝันก่อนที่จะเป็นเพื่อนข้างบ้านแล้วก็จะมีหลาย ๆ เหตุการณ์เข้ามาทำให้ สนิทกันมากขึ้นค่ะ
จริงๆก่อนหน้านี้หนูทำ girl group มาก่อน ยังอยากทำแบบในวงการอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบมาลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ก็เตรียมตัวมาแบบว่าสวดมนต์แล้วก็นอนเยอะๆนอนเต็มที่เลยค่ะ
หนูรับพรด้วย
แล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุด
สวัสดีค่ะ ชื่อแนนนะคะ เป็น ไม่ได้ไม่ซ้อมคิว เอางี้เดี๋ยวเขาแนะนำตัวก่อน โอเคค่ะ
ต้องเป็นแล้วนะเราต้องเป็น
สวัสดีค่ะ ชื่อแนนนะคะ เป็นเด็กอ่างทองค่ะ
สวัสดีค่ะ นิตานะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะทุกคน
เรื่องการคืออะไรอ่ะ
สำหรับหนูคิดว่าเป็นคนที่น่าจับจ้องแล้วก็น่าเอาไปทำอะไร มันมีของอะเด็กคนเนี้ย
หนูรู้สึกว่าด้วยความที่หนูยังเด็กอยู่แล้วก็รู้สึกว่าพี่ๆเขาอาจจะเห็น potential หรือเห็นอะไรในตัวหนูเลยให้ golden card นี้มาค่ะ
เตรียมตัวเป็นยังไงมาบ้างคะ
สวดมนต์ค่ะ
สวดอันไหนที่อยากสวดบ้าง
search Google นะคะ
ขั้น step ที่2สวดอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องบนบานศาลกล่าวด้วยนะ
อุ้ยไม่บน
ไปสิเดี๋ยวพี่พาไปพักตรงนี้ไป
อย่างแรกก็ต้องมีสติแล้วก็ทำอะไรที่มันเป็นตัวเรา อย่างหนูชอบร้องเพลงมากๆร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้ว ก็เลยแบบโชว์ความสามารถที่แบบร้องเพลง
เป็นตัวเองไม่เครียดค่ะ เวลาแบบขึ้นไปบนเวทีหรืออะไรอย่างนี้ก็จะได้แสดงออร่าแสดงความเป็นตัวเองได้มากที่สุดค่ะ
เคยอ่านนิยายไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วยังไงรู้สึกว่าเราเหมาะกับบทไหนคิมหัน ดาหวัน
หนูว่า
ผู้ปกครอง คุณแม่คิมหันคุณแม่ดาหวันหรือคุณแม่
ต้องแล้วแต่ทีมผู้กำกับจริงเพราะบางทีหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูเหมาะกับตัวไหนหนูมีความเป็นตัวเองเหมือนกันแต่ว่าอาจจะต้องดูว่ามันซูทกับตัวไหนมากที่สุด
ตอนที่อ่านอะรู้สึกว่าตัวเองชอบบทคิมหันนะคะหนูรู้สึกว่าเหมือนตัวหนูอะ
มันเป็นยังไงอะเขาเป็นยังไงเขาเป็นยังไง
ไม่ค่อยพูดค่ะ แต่จะมีความแบบเจ็บปวดหรืออะไรอยู่ในใจอะเราก็จะร้องไห้เก่งมากเลยนะแต่ว่าก็เป็นความที่เข้มแข็ง ใช่ค่ะได้เลย บทคิมหันเนี่ยเป็นบทที่ชอบส่วนตัวค่ะ แต่ที่จริงแล้วอะอะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่าหนูรักการแสดงค่ะหนูอยากแสดง
การแสดงเป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าเราทำแล้วเรามีความสุขจริงๆเราก็เพิ่งได้ค้นพบกับมันมาแบบในระยะที่แบบไม่นานมานี้รู้สึกว่าเป็นเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ของเราค่ะในเรื่องของการแสดงอะไรอย่างนี้ถ้าได้บทนี้ก็คือจะดีมากๆแต่ว่า
เก่งจังมือเย็น น้องมือเย็นมากเลย
งั้นเฟิงรอแล้วนะ
แต่ว่าคือถ้าไม่ได้บทเนี้ยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าอย่างน้อยเราได้มีประสบการณ์
มีความกดดันจาก golden card เราปะ
กดดัน
กดดันปะแต่อาจจะเป็นดาหวันหรือคิมหันก็ได้ค่ะใครจะไปรู้
เราอาจจะได้เล่นคู่กัน
อุ้ย ลองไปก่อนลองจ้องตากัน10 วินาทีให้จิ้นที่สุดซ้อมไหม
เอาพร้อมยักนับยังคะ
ตายแล้วก็พี่ตาเราแพ้แล้ว
โอเค
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิริยาศิริสุขชื่อเล่นชื่อ
สวัสดีค่ะ มินนะคะนัสซินีเจริญสิทธิสาวค่ะยังไงฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรัชนกปัดภัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่ามะปางนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนี่นะคะ ชื่อจริงชื่อว่าโปเกเจล่าค่ะ
โอเค อยากรู้ว่าใครอยากได้แบบ บทคิมหันหรือบทดาหวันใครมีคาดหวังว่าตัวเองจะได้บทไหนบ้าง
คาดหวังว่าจะเป็นคิมหันค่ะ
คิมหันทำไมคะ
ด้วยความ character หนูไม่ใช่คนที่หวานมากอย่างเงี้ยค่ะ แต่สามารถก็เล่นหวานๆได้ love scene ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความที่คิดว่าเราเหมาะกับการที่เป็นบทนิ่งๆ หรือไม่ก็เป็น keep look ที่เป็นคน เท่ๆมากกว่าประมาณนี้
หนูก็ได้หมด
สมมุติว่าเป็นดาหวันเรามีคิมหันในอุดมคติว่าคิมหันคนนี้จะเป็นยังไง
ส่วนตัวหนูไม่ได้อิงแบบกับนิยายหรือว่าซีรีส์นะคะ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะต้องเป็นคนที่มี energy ประมาณหนึ่งที่สามารถเข้ากับตัวเราได้ สมมติว่าเครียดจากโลกในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ย การที่ได้นอนพัก การที่ได้ฝันถึงเขาอาจจะเป็นสิ่งฮีลใจอย่างหนึ่ง
ว่า5คนที่เราจะฝันถึงละกันหนูขอแบบไม่อ้างอิงถึงคิมหันเราสามารถแบบเป็นไอต้าตัวเล็กเข้าไปในไมโครเวฟแล้วละลายได้
วันนี้เราเป็นพิธีกรแกเป็นไงบ้าง
โอ้โหตื่นเต้นมากเลยอะเพราะว่าเป็นพิธีกรจำเป็นดีกว่า ก็คือตอนแรกมาเขาบอกว่าเอ้ยมาไลฟ์ได้ แล้วก็มาไลฟ์ว่าเดี๋ยวตมขึ้นไปบนเวทีด้วยนะแล้วแบบ ฮะช็อกเลยเพราะไม่ได้เตรียมใจอะไรมาเลย ก็มานั่งอ่าน
เข้าตาไหมจากที่เราแบบดูแบบ GL มาบ้างฟรีนเบคมาแล้วอย่างเงี้ย
ว้าว เอาจริงๆแต่ละคนสวย แต่บางคนก็ช็อตเวทีเนี่ยก็ต้องมาลุ้นแล้วว่าความสามารถเขาจะได้ไหม
ช่วงนี้ GL เรานี่แบบปัง
โอ้ปังจริงอ่ะคือไม่ได้คิดเลย ก็ฟรีนเบคก็เป็นลูกสาวที่แบบเห็นมาตั้งแต่แบบ แอบหลงรักอย่างเงี้ยแล้วก็support ไป พอนางดังเราก็มีกระแสขึ้นตามเราก็โอ้ยขอบคุณสองนางมากเลย
ขอยืมคุณไป insert หน่อยได้ไหม
โอ้ยได้ <laughs> ยังไง SosatSeoulsay ก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจเราเสมอ
ขอบคุณมากสูๆ
ขอบคุณค้รับผมไว้เจอกันครับผม
ฝากติดตามโตมอนะคะ channel เลย
ฝากตม React ด้วยนะครับผมเป็นช่อง React ที่ไม่ได้มีสาระแต่มีความ friendly ครับผม
รู้เลยว่าวันนี้ใครได้เป็นคิมหันใครเป็นอะไร
จริงเหรอ
ไปส่องน้องหน่อยว้ายสู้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 
พุ่งว่าวันนี้คือเด็กแม่งคุณภาพด้วยชื่อเสียงของ idolfactory ที่มันดีอ่ะ
ค่ะ
มันเลยทำให้แบบคนที่มา cast มันเป็นตัวที่แบบใช้ได้เกือบหมดเลยแต่ว่ามันบางอันที่มันแบบอาจจะไม่ได้ใช้นักแสดงหรือใช้ไปเป็นอย่างอื่นอย่างเงี้ยนี่พุ่งถือว่าได้ cast ดีไม่มีอันที่เราดูแล้วเราคันตา
ได้ค่ะได้
อ๋อได้
ตามอัดเสียงหนูไปทุกที่
พ่อคุณแม่อยากให้พบเจอแต่สิ่งดี
เฮ้ย เก๋อะ เยี่ยมมากดีๆขอให้เจอแต่สิ่งดีๆค่ะ